ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การพัฒนาการจัดการศึกษาเรียนรวม โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาเรียนรวม โดยมีนายกมลบุญจันทร์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสองไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูและบุคลากร สิบห้า คน นักเรียน สามร้อยสี่สิบเก้า คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่งคน ครูธุรการ หนึ่งคน ช่างไฟฟ้าสี่ หนึ่งคน ปัจจุบันมีนักเรียน แอล ดี สามสิบสอง คน นักเรียนที่มีความบกพร่องด้านสติปัญญา หนึ่งคน นักเรียนที่มีความบกพร่องด้านการเคลื่อนไหว หนึ่งคน วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ให้มีทักษะชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การบริหารจัดการโดยใช้โครงสร้าง Seed Framework และบริหารจัดการทั้งระบบโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน S Student คือนักเรียน E Environment คือสภาพแวดล้อม A Activity คือด้านกิจกรรม T Tools คือเครื่องมือ ซึ่งในด้านกิจกรรม Activities มีการสำรวจเก็บข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน มีกระบวนการคัดกรอง วินิจฉัย การจัดทำแผน การจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี การจัดทำหลักสูตร การกำหนดวิธีการเรียนการสอน ไอ ไอ พี การใช้สื่อ ผลิตสื่อ ด้านเครื่องมือ Tools การจัดให้ครูสอนเสริมตาม ไอ อี พี เป้าหมายเพื่อเพิ่มโอกาสให้เด็กพิการทุกคนได้เข้าเรียนและเรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน รูปแบบการเรียนรวม มีการเรียนในชั้นเรียนปกติ และเรียนร่วมในชั้นปกติ ขั้นตอนการจัดการเรียนรวม หนึ่ง คัดกรองเด็กตามประกาศของกระทรวง พิการ เก้า ประเภท โดยได้รับคำยินยอมจากผู้ปกครอง สอง จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี สาม จัดรูปแบบการสอน ไอ ไอ พี เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตาม ไอ อี พี สี่ การประเมินผลการพัฒนาตาม ไอ อี พี ความภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเหรียญทองระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตหนึ่ง จำนวน สองเหรียญทอง สองเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้ด้วยเศษวัสดุเหลือใช้ หนึ่งเหรียญทอง การประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ หนึ่งเหรียญเงิน การแข่งขันการเต้นหางเครื่องประกอบเพลง หนึ่งเหรียญเงิน การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ จากการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมที่เพิ่มโอกาสให้กับเด็กพิเศษทุกคนในโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา ได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ทำให้เด็กๆได้มีทักษะชีวิต เรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆ และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ